ร้านต่อไปค่ะทุกคนค่ะเป็นทะเลดองนะคะทะเลดองยืนหนึ่งค่ะทุกคนค่ะเพราะว่ายืนคนเดียวนะคะ <laughs> ก็จะมีในส่วนของหอยแครงดองอุ้ยกุ้งดองตัวใหญ่มาก ฉ่ำๆเลยแม่ค้าก็สวยพ่อค้าก็ดี นี่อันนี้เป็นกุ้งดองซีอิ๊วอันนั้นดองน้ำปลาใช่ไหมคะ มีในส่วนของปูม้า ปูไข่ดอง หอยนางรมค่ะทุกคนค่ะเป็นตัวตัวแบบนี้เลยค่ะ น่ากินมากแล้วก็จะมีในส่วนของกั้งด้วย น้ำจิ้มค่ะ
กุ้งค่ะ อืม หนุบมาก ตัวใหญ่ๆเด้งๆใสๆในส่วนของน้ำจิ้มค่ะ อืม อร่อย ร้านนี้น่ะไอ้ตามไปกินเกือบทุกงานเลยนะที่ไอ้ได้ไป ทะเลดองแม่น้องแชมเปญ อร่อยจริงวัตถุดิบเขาดียังไงทุกคน ไม่ว่าจะเป็นแซลมอนกุ้ง ปูหอย ที่สำคัญกุ้งตัวใหญ่ น้ำจิ้มดี signature ของเขาคือน้ำจิ้ม หอยแครง จิ้มน้ำจิ้มลงไป ทุกคนฉ่ำๆเลย อืม ตัวใหญ่ มีความเหนียวหนึบหอยแครงดองนะไอคิดว่า เอาไปกินกับข้าวต้มกุ้ยจะอร่อยมากเลยนะนี่รสชาติแบบนี้ แต่ชอบกุ้งหยิบแล้วหยิบอีก แซลมอน ชิ้นโตๆจิ้มลงไปในน้ำจิ้ม อืม อืม วัตถุดิบเขาดี ชอบ กุ้งก็จะมี ดองซีอิ๊วแล้วก็ดองน้ำปลานะคะ หอยนางรมเป็นตัว ตักน้ำจิ้มราด ใส่หอมเจียวลงไป ตามด้วยพริกเผา พริกเผาของเขาก็จะเป็นแบบสูตรเข้มข้น อุ๊ย ตักรวมกันแบบนี้เลย จึ้งๆ อืม อร่อย หวาน อืม ชอบความสดของหอย คลุกในหอมเจียว พริกเผา ใส่เยอะๆไปเลย น้ำจิ้ม ซีฟู้ด เนี่ย แซ่บแห้ง ปูม้าก็มี ปูไข่ก็มี อืม หวาน พอดีกินทุกคน กล่องละร้อย คุ้มมาก น้ำฝรั่งสด ฝากไว้ด้วยนะคะ ทะเลดองของน้อง ของแม่น้องแชมเปญอร่อยบอกต่อยั่วๆเลยค่ะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย